สี่สองสองสี่ คิว เอส วาย สี่หนึ่งศูนย์หกนะครับ ครับสวัสดีคนรักรถไฟทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบมาเจอกันกับทางรถไฟสายตะวันออก วันนี้เราอยู่ที่คลองหลวงแพ่งนะครับ เริ่มต้นจากที่นี่กันเลย วันศุกร์หรรษากันอีกแล้ว เรามาพบมาเจอกันครับ มีขบวนรถธรรมดาเข้าที่หยุดรถคลองอุดมชลจรนะครับ เป็นขบวนรถธรรมดาที่ สองแปดสอง ต้นทางกบินทร์บุรี ปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ เอ็ม ที ยู นะครับ สี่สองสองสี่ เดินทางปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ อยากได้ภาพมุมไกลนะครับ เลยมาดักถ่ายขบวนอยู่กลางท้องทุ่ง เป็นขบวนรถสินค้านะครับ คิว เอส วาย ทำขบวนมา มุ่งตรงมาจากศูนย์กระจายสินค้า ไอ ซี ดี ลาดกระบังนะครับ ลากมายาวพอสมควร ขายดีครับ เดินทางปลอดภัย รอชมอีกหนึ่งมุมกล้องนะครับ คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งสี่ ทำขบวนมาครับ มีขบวนรถสินค้านะครับ มุ่งตรงมาจากท่าเรือแหลมฉบัง ปลายทางศูนย์กระจายสินค้า ไอ ซี ดี ลาดกระบังนะครับ คิว ซี ครับผม คิว เอส วาย ทำขบวนมาแล้วนะครับ ห้า สอง หนึ่ง หนึ่ง ครับ คิว เอส วาย เดินทางปลอดภัย ใช้ดีนะครับ เราก็มาหยุดอยู่ระหว่างสถานีเปรงกับคลองแขวงกันนะครับ มาชมบรรยากาศยามเย็นและรออีกสองขบวนรถโดยสารยามเย็นนะครับ มีขบวนรถธรรมดาชานเมืองนะครับ ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพง ปลายทางสถานีชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ เป็นขบวนรถธรรมดาที่ สามเจ็ดเก้า กำลังจะผ่านที่เรายืนอยู่แล้วนะครับ ทำขบวนโดยอัลสตอมนะครับผม สี่หนึ่งศูนย์หกนะครับ เดินทางปลอดภัยครับถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพท้ายดี เพิ่งออกวาระมาเลยนะครับอัลสตอมหมายเลข สี่หนึ่งศูนย์หก เกิดอุบัติเหตุจากการทำขบวน หนึ่งสามสี่ นะครับ เป็นขบวนรถเร็วต้นทางหนองคายนะครับ ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์หนึ่งปีเต็มๆครับ ที่รอคอยกลับมาทำขบวนนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งขบวนนะครับ มารอชมกันครับ อีกสักครู่ มีขบวนรถออกจากสถานีเปรงมานะครับ เป็นขบวนรถธรรมดาที่ สามเก้าหนึ่ง นะครับ ต้นทางกรุงเทพ ปลายทางสถานีชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ เปิดไฟเฮดไลท์มาแล้วครับ อัลสตอมนะครับ เครื่องยนต์พิวสติ๊ก อัลสตอมหมายเลข สี่สามศูนย์แปด นะครับ เดินทางปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ท้ายดี วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบ ต้องลากันไปก่อนนะครับ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วพบเจอกันครับกับคลิปหน้า ว่าเราจะไปถ่ายที่ไหนสถานที่ใดนะครับ ติดตามกันด้วย สวัสดีครับ